คำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคำถามหนึ่งที่มนุษย์เคยตั้งขึ้นมา นั่นคือจุดจบของทุกสิ่งหรือ The End of Everything ตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนาน มนุษย์เราเฝ้ามองดวงดาว ตั้งคำถามถึงการกำเนิดของจักรวาล และแน่นอนว่าเราก็อดไม่ได้ที่จะสงสัยว่า แล้วทุกสิ่งจะสิ้นสุดอย่างไร จักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลที่เราอาศัยอยู่ จะพบกับจุดจบแบบไหน คำถามเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของจินตนาการ แต่เป็นประเด็นที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก พยายามค้นหาคำตอบมานานหลายทศวรรษ โดยความก้าวหน้าทางฟิสิกส์ดาราศาสตร์ และจักรวาลวิทยา เราเริ่มมีภาพที่ชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับชะตากรรมสุดท้ายของเอกภพของเรา และในพอดแคสต์ชุดนี้ เราจะพาคุณไปสำรวจ 4 ทฤษฎีหลักที่อธิบายถึงจุดจบของจักรวาล ซึ่งแต่ละทฤษฎีก็ชวนให้เราฉุกคิดและตื่นตะลึงไม่แพ้กัน ใน episode แรกนี้ เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดพื้นฐาน เกี่ยวกับจุดจบของจักรวาล และเจาะลึกไปที่ทฤษฎีแรกที่ฟังดูน่าหดหู่ที่สุด นั่นก็คือ Big Freeze หรือ Heat Death หรือที่เรียกกันว่า หนาวเหน็บจนหยุดนิ่ง ก่อนที่เราจะไปถึงจุดจบอันหนาวเหน็บนี้ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า จักรวาลของเราเริ่มต้นขึ้นอย่างไร และกำลังดำเนินไปในทิศทางไหน นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่า จักรวาลถือกำเนิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่เรียกว่า Big Bang หรือการระเบิดครั้งใหญ่เมื่อประมาณ 13.8 พันล้านปีก่อน จากจุดเริ่มต้นที่ร้อนจัดและหนาแน่นอย่างเหลือเชื่อ จักรวาลก็เริ่มขยายตัวออกอย่างรวดเร็ว และยังคงขยายตัวต่อเนื่องจนมาถึงทุกวันนี้ การขยายตัวนี้เป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจชะตากรรมสุดท้ายของจักรวาล ทฤษฎี Big Freeze หรือ Heat Death เป็นแนวคิดที่ได้รับความเชื่อถือมากที่สุดในปัจจุบัน โดยอิงจากหลักการทางเทอร์โมไดนามิกส์ โดยเฉพาะกฎข้อที่ 2 ที่กล่าวว่า เอนโทรปี หรือความไร้ระเบียบของระบบปิดจะเพิ่มขึ้นเสมอ และจักรวาลของเราก็ถือเป็นระบบปิดขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เราทราบ ลองจินตนาการถึงแก้วกาแฟร้อนๆที่วางอยู่ในห้อง เมื่อเวลาผ่านไป แก้วกาแฟจะเย็นลงและห้องจะอุ่นขึ้น จนในจุดที่อุณหภูมิของกาแฟและห้องจะเท่ากัน นั่นคือสภาวะสมดุลทางความร้อน หรือ maximum entropy ซึ่งไม่มีการถ่ายเทความร้อน หรือการทำงานใดๆเกิดขึ้นอีกต่อไป ในทำนองเดียวกัน ทฤษฎี Big Freeze เสนอว่าจักรวาลจะขยายตัวออกไปเรื่อยๆ จนสสารและพลังงานกระจายตัวออกไปอย่างสม่ำเสมอ ความหนาแน่นลดลง อุณหภูมิลดลง และในที่สุดก็จะเข้าสู่สภาวะสมดุลทางความร้อน ที่ทุกสิ่งหยุดนิ่ง และไม่มีพลังงานให้ใช้อีกต่อไป กระบวนการสู่ความหนาวเหน็บ เส้นทางสู่ Big Freeze นั้น ยาวนานและค่อยเป็นค่อยไป เริ่มต้นจากดวงดาวที่เราเห็นส่องแสงระยิบระยับบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ดาวฤกษ์เหล่านี้เป็นเหมือนโรงงานผลิตพลังงานที่ใช้เชื้อเพลิงนิวเคลียร์ในการหลอมรวมอะตอมเบาให้เป็นอะตอมหนัก และปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของแสงและความร้อน แต่เชื้อเพลิงเหล่านี้มีจำกัด ยุคแห่งดาวดับแสง นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าดาวฤกษ์จะยังคงก่อตัวและส่องแสงได้อีกประมาณ 10 ยกกำลัง 12 ถึง 10 ยกกำลัง 14 ปี หรือประมาณ 1 ล้านล้านถึง 100 ล้านล้านปีข้างหน้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานกว่าอายุของจักรวาลในปัจจุบันหลายเท่าตัว แต่ในที่สุดก๊าซและฝุ่นที่ใช้ในการก่อกำเนิดดาวฤกษ์ก็จะหมดลง ดาวฤกษ์ดวงสุดท้ายจะดับแสงลง เหลือไว้เพียงซากดาวที่เย็นชืด เช่น ดาวแคระขาว ดาวนิวตรอน และหลุมดำ จักรวาลจะค่อยๆมืดมิดลงอย่างช้าๆ ยุคแห่งหลุมดำ หลังจากดาวฤกษ์ดับไปหมดแล้ว หลุมดำจะกลายเป็นวัตถุที่โดดเด่นที่สุดในจักรวาล พวกมันจะยังคงกลืนกินสสารที่หลงเหลืออยู่ และอาจรวมตัวกันเป็นหลุมดำมวลมหาศาลที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และแม้แต่หลุมดำเองก็ไม่ได้อยู่ยงคงกระพันค่ะ ตามทฤษฎีของสตีเฟน ฮอว์กิง หลุมดำจะค่อยๆระเหยไปอย่างช้าๆ โดยการปลดปล่อยอนุภาคที่เรียกว่ารังสีฮอว์กิง กระบวนการนี้ใช้เวลานานอย่างเหลือเชื่อสำหรับหลุมดำขนาดใหญ่ และอาจนานกว่าอายุของจักรวาลในปัจจุบันหลายล้าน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 เท่า แต่ในที่สุดหลุมดำทุกดวงก็จะระเหยหายไปจนหมดสิ้น ยุคแห่งความว่างเปล่า เมื่อหลุมดำสุดท้ายระเหยหายไป จักรวาลจะเหลือเพียงอนุภาคพื้นฐานที่กระจัดกระจายอยู่ห่างกันมาก จนแทบไม่มีปฏิสัมพันธ์กันเลย อุณหภูมิจะเข้าใกล้ศูนย์สัมบูรณ์อย่างยิ่งยวด ไม่มีแหล่งพลังงาน ไม่มีโครงสร้าง ไม่มีกิจกรรมใดๆเกิดขึ้นอีกต่อไป จักรวาลจะกลายเป็นเพียงความว่างเปล่าที่หนาวเหน็บและมืดมิดตลอดกาล นี่ก็คือจุดจบที่เรียกว่า Big Freeze หรือ Heat Death ฟังดูน่าหดหู่ใช่ไหมคะ แต่ในมุมมองวิทยาศาสตร์ นี่คือชะตากรรมที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับจักรวาลของเรา หากการขยายตัวยังคงดำเนินต่อไป และพลังงานมืดยังคงมีบทบาทสำคัญในการเร่งการขยายตัวนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อในปัจจุบัน ใน episode หน้าเราจะพาคุณไปพบกับจุดจบที่รุนแรงและน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง นั่นก็คือ Big Rip หรือจักรวาลฉีกขาด และ Big Crunch หรือการถล่มกลับมาที่จุดเดิม อย่าพลาด episode ต่อไปนะคะ